สวัสดีค่ะ บีมี่นะคะ ปาริยาชินวานิชค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้บริหารที่ The One พัฒนาการค่ะสำหรับมี่นะคะ ถ้าให้เปรียบให้เข้าใจง่ายมากๆเลยเนี่ยมี่ว่าผู้หญิงกับรถเนี่ยเหมือนเพื่อนสนิทกันค่ะ เพราะบางทีเราก็เข้าใจกัน บางทีเราก็ไม่เข้าใจกัน แต่มี่ว่าการเข้าใจรถเนี่ยก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของผู้หญิง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็มีคนที่เข้าใจเรื่องรถมาก เข้าใจเรื่องรถน้อยกันทั้งนั้นนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยมี่ก็จะมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ในการเลือกรถเนี่ยมี่ว่าในฐานะผู้หญิงด้วยกันนะ เรื่องสำคัญลำดับหนึ่งเลยคือไลฟ์สไตล์ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่รถจะอยู่กับเราได้นานๆ โดยที่เราไม่เบื่อเขาหรือขายแล้วเขาทิ้งไปง่ายๆเนี่ยก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์เลย เราชอบช้อปปิ้งเราชอบซื้อของเข้าบ้านชอบแต่งบ้านเยอะๆ อาจจะหารถที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้ ส่วนถ้าเราแค่สัญจรในเมืองไปออกกำลังกายบ้างไปที่ทำงานเราอาจจะต้องการรถคันเล็ก ๆ ที่โอเคประหยัดน้ำมันอะไรอย่างนี้ หรือเราชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดอาจจะหารถที่เป็นไฮบริดช่วยประหยัดอะไรประมาณนี้มี่ว่าไลฟ์สไตล์มาก่อนเลย ความชอบต่อมานะคะ ค่ะ ข้อแนะนำต่อไปนะคะอะอย่างที่หลาย ๆ คนทราบแล้วนะคะ ก็คือสิ่งสำคัญก็คือรถที่ดีเนี่ยก็ควรจะมีอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยอย่างรถที่ The One นะคะ หรือว่ามีประวัติครบถ้วนนั่นเอง ลองเดินเข้าไปที่เต็นท์รถจากเต็นท์หนึ่งดูนะคะ มีเชื่อว่าพนักงานเซลล์แล้วก็รวมถึงผู้บริหารอย่างมี่เนี่ยยินดีที่จะช่วยคุณดูรถอย่างแน่นอนค่ะ แล้วอย่างที่มี่บอกนะคะ เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆ การบริการใหม่ๆนะคะ เรื่องรถเนี่ยไม่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องรถด้วยกัน เพราะว่าในฐานะผู้ใช้รถ การรู้เรื่องรถมันก็สำคัญมากๆเนาะเผื่อเกิดว่าเขาเสียกลางทางหรืออะไรขึ้นมาเรายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ควรจะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยมี่ก็อยากจะย้ำนะว่าเรื่องรถไม่ยากเกินใจทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากมาหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามีรถใหม่ที่อยากได้นะคะ ก็เจอกันที่งาน Fast Auto Show ได้เลยนะคะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก The One ก็ได้รับเกียรติไปอีกแล้วด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อของ The One นะคะ ก็มีมากมายหลายทางด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะเป็น Facebook Page นะคะ search ได้เลยว่า The One พัฒนาการเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีช่องทาง ไลน์ แอดที่สามารถคุยกับแอดมินโดยตรงได้เลยนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลย จะเป็น ไลน์ เครื่องหมายแอดนะคะ The One Car เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีฮอตไลน์ของเราด้วยนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันที่งาน Fast Auto Show นะคะ ที่ไบเทคบางนา บูธของ The One เนี่ยจะอยู่บูธ ซี ศูนย์ สาม นะคะ เดินเข้าประตูฮอลล์หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาก็เจอเลย ไว้พบกันนะคะ